สวัสดีครับ คลิปนี้ผมหยิบ เหรียญ พุทธคุณหลักล้านแต่ราคาหลักร้อยมาให้เพื่อนๆชมนะครับ นี่ แล้วก็มาส่องแนะนำไปในตัวเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญ ซุ้มเจ้าสัว ของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับนี่ออกวัดออกนอกวัดนะครับเป็นเหรียญออกนอกวัดของหลวงปู่หลิวนะครับเหรียญนี้นะครับออกวัดหนองประทุนนะครับ หนองประทุนจริงๆตรงนี้เขียนผิดนะครับต้องเป็นนอหนูนะครับโรงงานน่าจะ ใส่อักขระผิดนะครับเป็นมอม้านะครับจริงๆต้องเป็นวัดหนองประทุนนะครับตามข้อมูลนะครับตำบลหนองตำบลกลับใหญ่ นะครับอำเภอ บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับด้านหลังนี้เป็นหลัง พญาเต่าเรือนนะครับเอกลักษณ์ของหลวงปู่หลิวเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเจตนาการจัดสร้างดีนะครับทางวัดหนองประทุน นะครับก็ ขอความเมตตานะครับจากหลวงปู่หลิว นะครับขอจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ เพื่อหารายได้นะครับเข้าวัดนะครับจัดสร้างพระอุโบสถนะครับ หลวงปู่หลิวท่านก็เมตตานะครับอนุญาตให้จัดสร้างเหรียญซุ้มเจ้าสัวนะครับแล้วก็ ปลุกเสกให้หนึ่งไตรมาสเต็มๆนะครับนี่ก็เป็นเหรียญดีน่าเก็บนะครับจัดสร้างปี สี่สิบนะครับปีสองห้าสี่ศูนย์ การออกแบบสวยงามนะครับแล้วก็ราคาเล่นหายังไม่แพงนะครับถ้าเทียบกับรุ่น อื่นๆของหลวงปู่หลิวนะครับที่ทันท่านนะครับเหรียญนี้ถือว่าราคาจับต้องได้นะครับ แล้วก็อนาคตนะครับผมเชื่อว่าราคาจะขยับต่อเนื่องนะครับเพราะว่า พระเครื่องของหลวงปู่หลิวหลายๆรุ่นนี้ทะลุพันทะลุหมื่นหมดแล้วนะครับราคา ก็เล่นหากันสูงนะครับ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่ อยากได้วัตถุมงคลที่ทันหลวงปู่ปลุกเสกนะครับผมนี่ก็แนะนำเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ยังสามารถจับต้องได้นะครับตอนนี้ยังหลักร้อยอยู่นะครับอนาคตไม่แน่นะครับอันนี้ผมคิดไว้เลยว่าอนาคตนี้อาจจะทะลุหลักพันเลย นะครับ เป็น เหรียญดีประสบการณ์สูงที่ทันหลวงพ่อปลุกเสก การออกแบบเห็นไหมครับเป็นหลวงปู่หลิวนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับอยู่บนพญาเต่านะครับ นั่งอยู่บนพญาเต่าอยู่ในภายในซุ้มเจ้าสัวนะครับข้างบนนี้เขียนชื่อนะครับหลวงปู่หลิวแล้วก็ครบรอบอายุเก้าสิบเอ็ดปี อ่านี่เหรียญนี้สภาพสวยเลยยังไม่ผ่านการใช้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่ นะครับนี่ลักษณะจมูกเหรียญรุ่นนี้จมูกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับน่าจะเป็นมาจาก โรงงานเลยนะครับ จากการปั๊มมาเลย แกะพิมพ์สวยงามนะครับ นะครับดูลักษณะพญาเต่าแบบนี้ ด้านล่างนะครับเขียนลาภผลพูนทวีนะครับก็ตาม พุทธคุณเลยนะครับโชคลาภค้าขายเมตตามหานิยมนะครับ เด่นอยู่แล้วนะครับพุทธคุณของหลวงปู่หลิวนะครับลาภผลพูนทวีด้านหลัง นะครับ นี่เป็นพญาเต่าดู ผิวนะครับผิวแบบ สภาพยังไม่ผ่านการใช้ดูผิวน้ำมันก๊าซนะครับเหมือนคราบน้ำทองเลยเห็นไหมครับดูลักษณะ แล้วก็พื้นเหรียญด้านหลังนะครับ เส้นเสี้ยนนี้เยอะมากนะครับ
พูดอะไรก็ไร้ประโยชน์แต่ก่อนจะขาย
นี่
ช่วยตัด
นะครับ
แม่ฉันออกด้วย
เส้นเสี้ยนบนพื้นเหรียญแบบนี้ ข้างบนเป็นอักขระจีน ตัวยันนี่คมชัดเลย
ถ้ากระทบกับชื่อเสียงแม่ฉันแล้วก็
นะครับ ปั๊มออกมานี่ติดคมชัดนะครับลักษณะด้านหลัง ขอบนี้ก็เป็นขอบอตัดยุคใหม่นะครับนี่เป็นปี สี่สิบ สามเก้าสี่ศูนย์ นี่ก็จะตัดแบบนี้นะครับตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับ ก็หยิบมาแนะนำนะครับแล้วก็ ผมมีแบ่งเหรียญนี้นะครับเหรียญในคลิปเลย นะครับนี่แบ่งเหรียญเดียวนะครับก็ใครอยากได้ไว้บูชานะครับเหรียญ เหรียญตามในคลิปนะครับนี่ผมก็ปล่อยให้บูชา สองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งนะครับ เหรียญหลวงปู่หลิว นะครับปีสี่สิบนะครับ ออกวัดไร่ออกวัดหนองประทุนนะครับใครสนใจก็แอดไอดีไลน์มาได้นะครับนี่เป็นเหรียญที่ทันหลวงปู่ปลุกเสกนะครับ ตอนนี้ยังราคาหลักร้อยนะครับวันหน้าไม่แน่ใจนะครับว่าจะราคาจะไปหยุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมอ่าโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆได้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับโอเคครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ